ก่อนจะไปดูคลิปนะได้โปรดกดไลค์คลิปโอนี้ให้ผมก่อนนะครับผมแล้วก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันด้วยการกด Subscribe ช่อง N X C H และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ มาสวัสดีครับผมอยู่ผมนุ้ง N Next นะอยู่ช่อง N X C H ช่องที่สร้างความสุขให้เพื่อนกลับมาดีครั้งนะวันนี้เรามากลับมาอยู่กับเกม IdentityV ใช่ไหมวะ <laughs> อ่านชื่อไม่เคยถูกนะเกมนี้ผมแบบไม่เก่งอังกฤษจริงๆไงทุกคน แต่วันนี้ผมขอเรียกเกมนี้ว่าเกม mobile เฮ้ย ไม่ใช่เกม Dead by มือถือ เออ ก็จะเป็นไงฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์คลิปโอนี้ก่อนนะ แล้วเราไปดูผมกันเลยปะไป มาครับทุกคนจังหวะนี้ผมจะเล่นมันฆาตกรนะฮะคือผมไม่ค่อยได้เล่นฆาตกรมานานแสนนานเฮ้ย มาว่ะผมจะเป็นฆาตกรเป็นอยู่ไหมผมพูดเลยว่าเอ้ยเจอคนแล้วโอ้โหฟันไปหนึ่งทีเขาเรียกว่าโดนทีแรกก็โดนแล้วไงทีแรกมันก็จะเสียวๆเจ็บๆหน่อยอะนะน้องนะเอ้ยเป็นไงจ๊ะเอามือแล้วเอามือแล้วฟาด <laughs> เรียบร้อยว่ะทุกคนผมกลัวมันจะเป็นเกมไวอีกแล้ววะดิเฮ้ยผมไม่รู้ว่าทีมเขาจะ family memory เขาเรียกว่าอะไรนะ family กันหรือเปล่านะฮะ <laughs> ก็คือจะช่วยกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่พูดเลยว่าผมอ่ะไม่ใช่ฆาตกรสายเฝ้าไว้ทุกคนอ่าผมไม่เฝ้าแน่นอนผมจะตามล่าหาคนกันต่อถ้าเขาอยากจะช่วยกันก็ปล่อยเขาช่วยกันไปฮะคนไทยหัวใจรักกันเนี่ยผมปักหมุดหมุดไว้แล้วว่ะ แต่เขาช่วยกันผมก็ปล่อยเขาช่วยกันเว้ยเพราะผม คือผมสามารถตีได้ตลอด ไอ้ น้องอยู่ไหน อยู่ไหนกันจ๊ะออกมาสิเธอฉันรออยู่นะเธออยู่แถวนี้แล้วใช่ไหมนะเอ๊อยู่ไหนอยู่ในตู้หรือเปล่าจ๊ะเอเบบีโอ้โหโอ้โหทุบแล้ว ยกเลย <laughs> ไปหลบอยู่ในตู้ไงดีนะผมเห็นโอ้แต่คนนั้นมีคนไปช่วยไปแล้วนะทุกคนโอ้แสดงว่าแสดงว่าทีมนี้เขา family กันดีจริงๆเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรมาเนี่ยโอ้โห คือเขาช่วยเหลือกันดีนะแต่ก็ไม่เป็นไรไงเดี๋ยวผมเอาหลุด หลุดเฉยหลุดเขาเรียกว่าหลุดเฉยเฉยเอาวิ่งวิ่งให้โอกาสวิ่งไงน้องวิ่งไปให้ไกลอย่าหันหลังกลับมาเพราะพี่รอรอจ้องฟันน้องอยู่เฮ้ยอยู่ไหนจ๊ะอืมวิ่งทำไมช้าจังอะทำไมวิ่งช้าแบบนี้ก็นอนไป <laughs> เรียบร้อยไปทุกคน โอ้โห วิ่งช้าจังเลย โอ้โหแถวนี้ก็ไกลอีกแล้วเนี่ยผมจะไว้ไหนดี ตรงนั้นจะทันไหมแน่จะทันนะโอ้ทันอยู่แล้วนะแบบนี้ไม่มีหลุด แบบนี้ไม่มีหลุดนะฮะใกล้นิดเดียวลงไปน้องอ่าคนนี้คนครั้งแรกนะครั้งแรกกระแทกใจโอเคเราจะตามตามที่ไหนตามล่ากันต่อนะฮะเพราะเราไม่ใช่ฆาตกรสายเฝ้าไว้ทุกคน เฮ้ยใครอยู่กันตรงนั้นสองคนเนี่ยผมไล่คนนี้ก่อนละกันไอ้มีล้มไม้มีล้มไม้ไอ้น้อง ไม่มีทางหนีด้วยไงจังหวะนี้เขาไล่ต่อนะฮะทุกคนมันจะหนีไปไหนได้ต้องอยู่แถวนี้แหละทุกคนตอนนี้ยังเหลือห้าเครื่องเท่าเดิมนะยังไม่มีใครซ่อมได้ไงไม่เป็นไรโอ้โหมีล้มไหมเอาล้มบิดล้มบิดโอ้โห ล้มบิดชีวิตเปลี่ยนไงน้อง <laughs> เขาเรียกว่าล้มไม้ผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะจังหวะนี้ไปหนึ่งทีป่ะจังหวะนี้พูดเลยว่าผมไม่ใช่ฆาตกรสายเฝ้าเพราะว่าคนนั้นก็โดนช่วยไปอีกแล้วโอ้โหรู้อย่างนี้เฝ้าดีกว่าเฮ้ยลงไปลงไปคนนี้ก็คนแรกแบ่งกันไปคนละทีสองทีนะน้องจ๋าเดี๋ยวเราไปตามล่าคนอื่นกันต่อเลยนะครับผม โอ้โหอยู่ไหนกันวะเนี่ยนู่นไงนู่นไงเดี๋ยวผมวิ่งไปเลยว่ะทุกคนผมวิ่งไปผมวิ่งไป หมาจะหนีไปไหนล่ะหืมอืมฟันฟันเอาเอาโอ้ยตัวนี้มันแปลงมันหายตัวได้ใช่ไหมทุกคนหรือว่ามันแปลงเป็นตัวเล็กได้นั่นเองฮะตัวเมื่อกี้ใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะอือหือไหนไปไหนละไปไหนละอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงรู้แล้วไงออกมาออกมาเดี๋ยวทำให้ไงโอ้โหขอแค่นายออกมาเดี๋ยวเราจัดการให้นั่นไงอยู่ไหนนั่นอืออยู่นั่นไง <laughs> อะไรกูเนี่ยพูดวนวนไปวนมานะฮะจังหวะนี้ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปตามล่าหามันโอ้โหเจอน้องสาวใส่หมวกผมทองโอ้โหผมทองได้ไงไม่เห็นผมเลยเฮ้ยไปแล้วทุกคนอือหือ อย่าเพิ่งหนีดิจ๊ะหนีทำไมไม่หนีให้ไวๆล่ะอ๋อ เอ้ยโอ้โห ไม่โดนว่ะคือเน็ตผมมันแหลกด้วยไงทุกคนมันเลยแบบตียากนะเน็ตกระตุกนะจังหวะนี้ฝนแม่งตกอุ้ยโอ้โห ตีไม่โดนอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรป่ะไม่เป็นไรป่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปจังหวะนี้มันมีไม้มันมีไม้ เอามียืนรอทุบทุบเขาเรียกว่าทุบโชว์หรือว่าทุบโชว์จังหวะนี้อยู่ไหนจ๊ะพุทโธ หนีว่ะ นะอ่ะว่าไงล่ะจ๊ะว่าไงล่ะจ๊ะ ล้มไม้ใส่ผมอีกแล้ว ล้มไม้ใส่ผมแบบรัวๆจังหวะนี้โอ้โหเขาแบบซ่อมเครื่องเป็นหนึ่งเครื่องแล้วนะทุกคน อืมอืมบอกได้ไงว่าพี่ไม่ปล่อยไอ้นี่โอ้โห ผมก็ยังฟันไม่โดนอ่ะดูดิ อืม ไปไหนวะไปไหนมานี่ จังหวะนี้มีซิกแซกวะแล้วมีซิกแซกวะโอ้คนนี้มันจุกโหดอยู่นะลูกเอ้าติด อ๋อมีโดดหนีวะเอ้ยมันใส่ โอ้ คนนี้เขาเรียกว่าจุกเป็นนะฮะจุกเป็นอยู่วะ โอ้โหพี่เจมาสเตอร์หรือเปล่าเนี่ย หนีเลยว่ะหลุดวะเอาไอ้คนนี้ก่อนแล้วกันคนนี้มันวิ่งอะไรแบบนี้วะ เน็ตผมแหลกไงจังหวะเนี้ย เน็ตผมกระตุกมากๆเลยมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่อุปสรรคที่คนแต่มันเป็นที่เน็ตด้วย อืม จัดไปอีกหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราเอาคนนี้ไปแขวนก่อน คนนี้ไปแขวนก่อน แขวนไหนดีจ๊ะ ตรงนู้นแล้วกันนะฮะ ไกลไปไหมเนี่ย ไกลไปไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งดิ้นดิ โอ้โห ดิ้นเป็นหนอนเลย อืม ส่วนนี้ไปฮะ ไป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  นั่งเก้าอี้ โอ้โห ยังจะดิ้นอีกไง คนอะไรชอบดิ้น นั่งไป เออ โอ้โห เรียบร้อยฮะทุกคน หนึ่งคนวะ จังหวะนี้ผมก็ยังจะไม่เฝ้านะฮะ แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เธอต้องอยู่แถวนี้สิ นั่นไง นั่นไง มีคนไปช่วยแล้วฮะ ปล่อยมันไป ปล่อยคนช่วยไปแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราไล่คนอื่นต่ออะ โอ้โห เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เราจะไม่สนใจคนไปช่วย แต่เราจะฆ่าตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันจุกโหด มันจุกโหด มันจุกโหด ตายไปซะ เฮ้ย เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ไปฮะ แขวนเลย ไปแขวนที่เก่าเพื่อนเหมือนเมื่อกี้ ไปทุกคน ไป ไปอยู่ที่ตรงนั้นซะ อือหือโอ้ย โอ้โห ดิ้น ดิ้น อย่าเพิ่งดิ้นสิ ดิ้นหรือว่ากูแหลกวะเนี่ย <laughs> โอเคทุกคน รอมันขึ้นไป ไป ขึ้นไปเลยละ โอ้โห หมุนเลย วันนี้ตายไปหนึ่งฮะ ตายแบบชัวร์ๆแล้วหนึ่งคน เหลืออีกสาม ตัวนี้เราไปตามล่าต่อเลย อืม อันนี้มันทำไมค้างอยู่แบบนี้วะ นั่นไง นั่นไง ผมพูดละ มันค้างนะฮะ มันแหลกหรือว่ามันอะไรไม่รู้เหมือนกัน กระโดดหนีอีกวะ อือหือ กระโดดหนีผมอีกอะ อืม ล้มไม้มั่ว ล้ม ล้มไม้ซ้ายขวา โอ้โห ล้มไม้มั่วจังเลยจังหวะนี้ ฮะ ฮะ พี่ดักหน้าไง เจอพี่ดักหน้าแล้วเป็นไงอ่ะ อืม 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 เจ็บ เจ็บจุงเบย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย เฮ้ย หนีวะทุกคน มันหนีผม ผมชักจะไม่ไหว ผมชักจะไม่ไหว ผมรู้สึกเริ่มปวดมือ ผมจะชักไม่ไหวแล้วนะเนี่ย อื้อหือ เอาวะ หนีวะ จังหวะนี้มีล้มไม้อีกแล้ววะ ล้มไม้ซ้ายขวา ล้มไม้มั่ว ไม่มั่วแต่เธอทั่วถึง จังหวะนี้ดูไหนขอเปิดหูดูหน่อย เปิดหูเปิดตาเปิดใจ อืม หายวะ นั่นไง นั่นไง มีซ่อมเครื่องอยู่หนึ่งคนนะฮะ มีซ่อมเครื่องอยู่อีกหนึ่งคน อยู่แถวนี้หนึ่งคนใช่บอ อันนั้นน่ะอยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่หรือเปล่านะ จ๊ะเอ๋ <laughs> รู้ทั้งรู้ไหมว่าไฟมันร้อน ลงไป อืม ตายยังวะคนเนี้ย ยังไม่ตายนะฮะ แต่ผมก็ไม่เฝ้าเหมือนเดิม อันน่ะ อันน่ะ เห็นนะจ๊ะว่าวิ่งลงมา เอ๊ะ อยู่ตู้ไหนนะ อยู่ตู้ไหนนะ อืม อยู่ตู้ไหนนะ มองไม่เห็นเลย ไอ้ยะ ไอ้ยะ เฉยเฉย นี่หรือเปล่า <laughs> โอ้โห นั่งนั่งโต๊ะไหนดี บอกพี่มาดิน้องอยากนั่งโต๊ะไหน โต๊ะแรกเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โห ลงไป โอเค โอเค ผมบอกได้ไงทุกคน ว่าแบบ ผมแบบมันโหดเนี่ย ตอนนี้ก็ตายไปสามนะฮะ ตัวสุดท้ายจะอยู่นี่เลยจ้ะ ไอ้ยามีลมไหม โอ้โห โอ้โห ถ้าพี่ไม่แหลกนะน้อง ถ้าพี่ไม่แหลกนะน้อง เอ้า มันแหลกว่ะทุกคน มาดิอืมจะวิ่งเหรอ วิ่งทำไม <laughs> จัดไปหนึ่งทีวะ อีกทีเดียว เอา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 มายืนอะไรตรงนี้ มายืนอะไรตรงนี้อ่าอ่า โอ้โห ไม่มีทางหนีแล้วไง ก็แบบเหลือตัวสุดท้ายอะนะ ก็ต้องยอมกันไป โอเค โอ้โห แต่จังหวะนี้ จังหวะนี้ที่ขังอยู่ไกลนะฮะ โต๊ะอยู่ไกล เก้าอี้อยู่ไกลมากเลย ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะหลุดว่ะทุกคน น่าจะหลุด แต่มันก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเล่า เล่าที่ไหนอะไล่ใหม่ เออ เราค่อยไล่ใหม่ ไปไปไปจะไปไหนก็ไป มาวะ ไปละ ไปละ เดี๋ยวเราตามใหม่ เดี๋ยวเราตามต่อ โอ้โห ตามพึ่งตามต่อฮะจังหวะนี้ ยังจะวิ่งไง เป็นผมนี่ผมหยุดให้ฟันแล้วเนี่ย อะไรมายืนอยู่ตรงนี้ นึกว่าไม่เห็นหรือไงอะ โอ้โห ปะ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  ปิดเกมไปสักทีนะ รู้สึกว่าตัวนี้นี่แบบ มันจะตัวปัญหาซะเหลือเกินนะฮะทุกคน ปะปะปะ อืม เราไปไว้ไหนดีวะ โอ้โห ไกลมั้งเนี่ย ถึงไหมเนี่ย ไม่อยากจะหลุดแล้วนะเนี่ย โอ้อะไรวะ น่า น่า น่าจะได้นะทุกคน น่าจะได้อยู่ น่าจะบอหลุด น่าจะบอหลุดแม่นบอไอ้ไม่หลุดแล้วล่ะ ลงไป ไป จบเกม ราตรีสวัสดิ์ goodbye and good morning teacher goodbye นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ปิ้วไปดิ โอเค โอ้โห ก็จบไปแล้วอะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคะแนนฆาตกรสุดโหดอย่างผมหน่อยนะฮะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะ อยากให้ผมแบบเล่นตัวอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปให้ผมสักหน่อยละกันนะครับผม แล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดติด กดติดตามเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ